เสร็จเรียบร้อยนะครับผมงานของพี่ตุ้มม้าลายนะครับ อันนี้เป็นโดรนนะครับผม สาวก Star Wars นะครับ นี่นะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม อาการก็คือเสียบแล้ว ไม่สามารถบินได้นะครับ ไม่ไม่ ไม่สามารถสั่งการให้มอเตอร์หมุนได้นะครับผม ก็เลยทำการ เปลี่ยน บอร์ดรวมไฟแล้วก็บอร์ด flight control นะครับ flight control เดิมเป็น ซี ซี สาม ดี นะครับ ผมก็เปลี่ยนสองชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเช็คส่วนอื่นแล้วส่วนอื่นทำงานปกตินะครับ แล้วก็ ใช้เป็นบอร์ด Omnibus เอฟ โฟร์ เอส ดี วี สาม นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวทดสอบบินกันนะครับ ครับผมทดสอบบินนะครับลำของพี่ตุ้มนะครับ เนื่องจากข้างนอกข้างนอกฝนมันตกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองในบ้านนะครับ ลอง แต่พื้นที่มันคับแคบนิดนึงครับผม แต่ก็ test ในบ้านได้ข้างนอกก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ โอเคครับผม อันนี้เป็น Switch Beeper นะครับ สั่งส่งเสียงที่ตัวลำอันนี้ flight mode นะครับ ส่วนนี้ Switch Arm นะครับผม โอเคครับ แล้วก็มุมสูง
ไม่ ไม่เป็น เลือก ว่า ว่าแล้ว ต้องแบบนี้ นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม เป็นแบบนี้ยัง
Techno fifty.
โอเคพอแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ข้างนอกก็ไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะที่ครับแค่ปีนได้ ข้างนอกก็ยิ่งสบายครับ โอเค เดี๋ยวมาดู สีสันนะครับ นี่นะครับ สาวก Star Wars นะครับผม <laughs> หาตุ๊กตานักบินมาค่อมตัวหนึ่งนี่งามเลย